สวัสดีครับ วันนี้ EA Million ของเรานะครับ จะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ผลการรัน EA forex นะครับ ทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ บน VPS forex ของค่าย Hosting Lotus นะครับแพ็กเกจที่เราเลือกนะครับ ในการทดสอบของเราจะเป็น Cloud VPS forex นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ ตัว RAM 4 GB นะครับ CPU 2 core นะครับ เป็นตัวชื่อว่าแพ็กเกจ Forex 1 นะครับ จากการเลือกใช้งานนะครับแพ็กเกจแรกนะครับผลการรัน EA นะครับของเรานะครับประกอบไปด้วยทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ จากการรันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวพอร์ตแรกของเราก่อนนะครับ จากการ ทดลองมารันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ผลการรันนะครับ ไม่พบ error นะครับ ผมได้ตรวจดูแล้วนะครับ ไม่มี error ที่เกิดขึ้นนะครับ จากการรัน Forex 1 นะครับ ของค่าย Hosting Lotus นะครับ เราจะรันทั้งหมดนะครับ3พอร์ตแล้วก็มาไล่เช็คกันนะครับ ตัวแรกนะครับไม่มีปัญหานะครับ พอร์ตที่2นะครับ เราก็จะมาดูรายงานนะครับ ผลมาดู log ของเราว่าเกิด error หรือเปล่า จากที่ผมได้ตรวจสอบนะครับ พอร์ตที่2นะครับ ไม่พบปัญหา error นะครับ มาดูพอร์ตสุดท้ายกันนะครับ เป็นของโบรกเกอร์นะครับ Eightcap นะครับ ตัวนี้นะครับจากที่เรารันมา ก็ไม่พบปัญหาเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแรมนะครับกับ CPU นะครับทรัพยากรที่เราใช้ไปสักระยะแล้วนะครับ จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ มาดูที่ performance นะครับ ก็ CPU ใช้ไป 12% นะครับ Memory นะครับใช้ไปที่ 75% นะครับ ก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ จากการทดสอบแล้วนะครับ ตัวแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ Forex 1 สามารถรัน EA ได้ทั้งหมด 3 พอร์ตนะครับ โดยยังไม่พบปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับงบน้อยนะครับ อยากจะ รันนะครับตัว EA ไม่เกิน 3 พอร์ตนะครับ สามารถเลือกใช้งาน ทางเลือกแรกได้นะครับ คือ Forex 1 นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากจะให้เราทดลองนะครับอะไรก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือติดตามช่องของเราได้ที่ช่อง YouTube EA Million ของเรานะครับ เราจะมีข่าวสารอัปเดตนะครับ สื่อความรู้ต่างๆนะครับ ที่มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ